สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 10 ข้อ 35 ถึง 43 นะครับผมให้หัวข้อมาได้ว่าแบบอย่างการประกาศพระกิตติคุณนะครับในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะอ่านบางข้อบอกว่าแต่คนใดๆที่ในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์และประพฤติตามทางชอบธรรมก็จะเป็นที่ชอบพระทัยพระองค์เรื่องที่พระองค์ได้ทรงฝากไว้กับพวกอิสราเอลคือการประกาศข่าวดีเรื่องสันติสุขโดยพระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์ผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวงเรื่องนั้นท่านทั้งหลายรู้ก็รู้คือเรื่องที่ได้เล่ากันตั้งแต่ต้นที่แคว้นกาลิลีไปจนถึงตลอดทั่วแคว้นยูเดียภายหลังการบัพติศมาที่ยอห์นได้ประกาศนั้นคือพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระองค์เสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนที่ซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าได้สถิตกับพระองค์เราทั้งหลายได้เป็นพยานถึงกิจการทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงกระทำในแคว้นยูเดียและในเยรูซาเล็มพระองค์นั้นเขาได้ฆ่าโดยแขวนที่ต้นไม้ในวันที่3พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์คืนพระชนและทรงปรากฏในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าท่านเปโตรได้ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าและมี5เรื่องครับที่ท่านได้พูดออกมานะครับซึ่งเราสามารถนำไปใช้ได้ว่าเราจะประกาศยังไงอันที่1ครับเขาประกาศถึงราชกิจของพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทำอะไรบ้างอันที่1ครับพระองค์มาเพื่อทุกคนนะฮะในข้อที่36พระองค์มาเพื่อให้เกิดสันติสุขเราสามารถประกาศเรื่องเหล่านี้ได้ข้อ 37 38 พระองค์ทรงสำแดงเมตตามากมายช่วยเหลือขับผีได้พระองค์ทรงช่วยเหลือสำหรับคนที่เจ็บป่วยเจ็บไข้นะฮะด้วยฤทธานุภาพพระองค์ยังทรงทำสิ่งเหล่านี้อยู่หลายคนมาหาพระเยซูคริสต์เจ้าต้องการเห็นราชกิจของพระองค์ดังนั้นเองไม่ใช่เป็นสิ่งที่แปลกครับที่เราจะบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงกระทำอะไรในวันนี้พระองค์ทรงกระทำสิ่งยิ่งใหญ่ตลอดเวลาและหลายคนก็ปรารถนาสิ่งเหล่านี้แหละครับเพราะว่าแน่นอนการที่คนคนหนึ่งมาหาพระเยซูคริสต์เจ้าคนเจ็บป่วยต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยนั้นแต่ละคนป่วยไม่เหมือนกันครับอาการออกมาไม่เหมือนกันดังนั้นเองเนี่ยนะครับความเจ็บป่วยของคนหลายคนก็ต้องการพระเยซูคริสต์เจ้าในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่สุดท้ายต้องมาถึงจุดข้อที่2ครับก็คือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์การที่เราจะมาหาพระเยซูคริสต์เจ้าโดยพระคุณของพระเจ้าในเรื่องใดๆก็ตามต้องจบลงที่เรื่องของการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ในข้อ43บอกว่าผู้เผยพระวจนะย่อมเป็นพยานถึงพระองค์ว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์นั้นพระองค์ยกความผิดบาปของเขาเพราะพระนามของพระองค์นี่คือจุดสำคัญมากที่จะต้องประกาศพระนามของพระเจ้าหลายคนประกาศพระนามพระเจ้าเป็นแค่พระเจ้านั้นรักเราและช่วยเหลือเราให้พ้นจากปัญหาต่างๆแต่ขอหนุนน้ำใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์และสิ่งสำคัญอีกอันประการที่3คือการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระคริสต์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้สิ้นพระชนม์ตายแทนบาปเราเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายอย่าลืมพูดจุดนี้นะครับเพราะ พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์จะประทับอยู่กับเรานะครับและนั่นคือสิ่งที่เป็นความหวังใจเราไม่ได้เชื่อพระเยซูที่ตายไปแล้วแต่เชื่อพระเยซูคริสต์ที่ทรงพระชนอยู่และอยู่กับเราอันที่4ครับก็คือประสบการณ์ที่ได้รับจากพระเยซูคริสต์ในข้อที่40ท่านบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3ทรงปรากฏกับคนทั้งปวงรวมทั้งปรากฏกับข้าพเจ้าด้วยนะครับในข้อที่42บอกว่าพระองค์ทรงสั่งให้เราออกไปประกาศท่านมีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์ประสบการณ์กับพระองค์เสมอดังนั้นเองเนี่ยนะครับในการประกาศพระกิตติคุณสามารถจะยกสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับเรานะครับเป็นพยานให้เขาฟังว่าพระเจ้าทำอะไรกับเราบ้างเรามีประสบการณ์ยังไงกับพระองค์บ้างและนั่นจะทำให้คำพูดของเรามีน้ำหนักขึ้นอันสุดท้ายก็คือพระมหาบัญชาในการที่เราประกาศพระเยซูคริสต์เราบอกคนอื่นว่าทำไมเราต้องประกาศพระมหาบัญชาข้อ39ก็บอกว่าพระองค์เราได้เป็นพยานเพื่อจะให้คนอื่นได้รู้จักเรื่องพระองค์ข้อ41บอกว่าพระองค์ได้ทรงใช้นะฮะสั่งข้อ42ว่าพระองค์ทรงสั่งให้ออกไปประกาศเขาก็ออกไปประกาศตามที่พระองค์ทรงสั่งดังนั้นเองนะครับแบบอย่างของการประกาศพระกิตติคุณอย่าพูดเพียงแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้ามีโอกาสพูดให้มันครบทุกเรื่องเพื่ออะไรครับเพื่อให้คนได้ติดตามพระองค์แต่ไม่จำเป็นต้องพูดหลายชั่วโมงเกินไปนะครับต้องดูว่าในสภาพนั้นเป็นยังไงเพื่อให้คนนั้นได้มาถึงจุดแห่งความรอดและขอบคุณพระเจ้าครับคนที่จะติดตามพระเจ้ามันอยู่ที่2ด้านครับคนที่พูดพูดด้วยความเข้าใจอีกด้านหนึ่งก็คือคนที่ฟังฟังด้วยการแสวงหาและวันนี้ขอให้เราเป็นคนหนึ่งครับเราไปเปลี่ยนแปลงให้คนฟังเราไม่ได้หรอกครับแต่เราขอให้เราพูดด้วยความเข้าใจโดยพระกิตติคุณอย่างครบถ้วนนั้นขอพระเจ้าอวยพรเราครับ